พี่มินครับผมอยากฝึก planche ขาชิดได้ แต่ผมไม่มีพื้นฐานเลย ผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง พี่มินมีพื้นฐานเริ่มต้นฝึก planche ไหมครับ ผมเคยฝึก planche แบบกางขา แต่ผมก็ทำไม่ได้ ผมฝึกแบบเข่าแตะอกก็ทำไม่ได้อีกมันหนักไป มีพื้นฐานไหมครับพี่ สวัสดีครับบาร์คู่เดี่ยวพกพาวันนี้ผมมินบารยองนะครับจะพาทุกคนมาดูบรรยากาศเริ่มต้นฝึกท่าพื้นฐานเพื่อต่อยอดท่า full planche นะครับผม
เออ นิ่งๆอุ้ยสวยไป เก่งท้องด้วยเก่งท้องด้วย เออกางสะบักเยอะกางสะบักเยอะ หกที อีกที โอเคพอ กลางกลางไปอีกอีกเออ ไม่ต้องเก่งท้องดิมันจะเก่งท้องทำไมโฟกัสแต่กลางสะบักไปดิ เออ ปล่อยไปเลยช่วงขาช่วงตัว กลางสะบักด้วยนะสวยๆเอาเลยอกแตะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเน้นเก่งท้องเออวิดพื้นสวยจัดขาตึงๆอีกขาตึงอีก จะโน้มหน้าไปอะไรขนาดนั้น วิดพื้นขาลอยโชว์เลยนะ วิดพื้นขาลอยโชว์วิดพื้นขาลอยโชว์ โอเคพอพอพอ